สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bookhook วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆคนไปอย่างถาวร นั่นก็คือการค้นพบสิ่งที่ตัวเองอยากทำจริงๆ เคยรู้สึกไหมคะว่าเรากำลังใช้ชีวิตเหมือนคนที่มีแผนแต่ไม่ได้วางเอง ทำงานตามหน้าที่ใช้ชีวิตตามจังหวะของคนอื่น ทั้งที่ลึกๆข้างในเราอาจจะยังไม่เคยถามตัวเองเลยจริงๆว่า แล้วฉันอยากทำอะไร ฉันอยากใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ บางคนพอได้เจอกิจกรรมหนึ่ง งานหนึ่ง หรือความหลงใหลบางอย่าง แค่จุดเล็กๆนั้นกลับเปลี่ยนมุมมอง ทัศนคติ และทิศทางชีวิตไปตลอด แล้วเพราะอะไรการค้นพบสิ่งที่อยากทำถึงทรงพลังขนาดนั้น และถ้าเรายังหาไม่เจอ เราจะเริ่มยังไงดี ในคลิปนี้เราจะค่อยๆแกะเงื่อนของคำถามเหล่านี้ไปด้วยกัน ว่าทำไมการค้นพบสิ่งที่อยากทำถึงเปลี่ยนชีวิตได้ เมื่อพบสิ่งที่อยากทำ เราจะหยุดวิ่งตามชีวิตคนอื่น เมื่อยังไม่รู้ว่าเราชอบอะไร เรามักใช้ชีวิตตามความคาดหวังของพ่อแม่ สังคม หรือเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่พอรู้ว่าเราชอบอะไร เราอยากทำอะไร เราจะค่อยๆเลิกวิ่งตามใคร แล้วหันมาเดินตามทางของตัวเองมากขึ้น เมื่อพบสิ่งที่อยากทำ พลังใจมันจะมาเอง เวลาได้ทำสิ่งที่ใช่ เราจะรู้สึกมีแรงโดยไม่ต้องฝืน แม้จะเหนื่อยกายแต่ไม่รู้สึกฝืนใจ มันเหมือนมีไฟเล็กๆ จุดอยู่ข้างใน และเราจะไม่ยอมดับมันง่ายๆ เมื่อเราพบสิ่งที่อยากทำ มันจะพาเราไปเจอคนและโอกาสที่ใช่ เมื่อเราเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งที่ชอบ โลกจะพาเพื่อนร่วมทางมาให้เราเสมอ ทั้งคนที่คิดคล้ายกัน โอกาสที่ไม่เคยมองเห็น และแม้กระทั่งรายได้ที่มาจากความสุข คำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าสิ่งที่อยากทำของเราคืออะไร หลายคนคงเคยได้ยินว่า ถ้ายังไม่รู้ว่าสิ่งที่อยากทำคืออะไร ก็ให้ลองลงมือทำดูก่อน ทำไมการลองทำถึงสำคัญ 1. เพราะความชอบบางอย่างเราจะไม่มีวันรู้จากแค่การคิด เวลาคิดเรามักเจอทั้งความกลัว ความลังเล ความไม่มั่นใจ แต่พอลองลงมือทำ เช่น ทดลองเขียนบล็อก ทดลองถ่ายคลิป ทดลองสอน ลองขายของเล็กๆ เราจะรู้สึกทันทีว่า ชอบหรือไม่ชอบ หรืออยากลองต่อยอดอีกไหม 2. การลงมือทำจะช่วยให้เราเรียนรู้ตัวเองแบบลึกขึ้น เราอาจจะคิดว่าเราไม่ชอบพูดหน้ากล้อง แต่พอลองจริงกลับรู้สึกสนุกแบบไม่เคยรู้ตัว หรือบางอย่างเราคิดว่าต้องใช่แน่ๆ แต่พอลองทำกลับรู้ว่าไม่ตรงกับตัวเรา
มันไม่
3. เพราะการทดลองทำคือการเปิดประตูไปสู่เส้นทางใหม่ หลายคนเริ่มต้นจากความไม่แน่ใจ เช่น นักเขียนหลายคนเริ่มจากแค่เขียนบันทึกใน IG บางคนทำธุรกิจจากการเริ่มขายของให้เพื่อน ยูทูบเบอร์บางคนเริ่มจากการทำคลิปเล่นๆ แล้วสิ่งนั้นพาเขาไปเจอโอกาสใหม่โดยไม่ทันตั้งตัว แต่จริงๆแล้วมันก็มีหลุมพรางของการลองลงมือทำดูก่อนเหมือนกันนะคะ เพราะการลองทำอาจพาไปเจอหนทาง หรืออาจพาหลงทางก็ได้เหมือนกัน เมื่อสักครู่เราฟังกันไปแล้วว่าทำไมการลงมือทำก่อนถึงพาไปเจอหนทางได้ ทีนี้ลองมาดูในมุมที่ว่าการลงมือทำก็อาจพาหลงทางได้เหมือนกันดูบ้าง ข้อแรก การลงมือทำแบบไม่ตั้งใจหรือไม่มีเป้าหมาย ถ้าทำไปเรื่อยๆ เพราะกลัวตกขบวน หรือแค่อยากรีบเจอคำตอบเร็วๆ เราอาจหลงทางไปกับสิ่งที่คนอื่นทำแล้วดูดี จนเผลอละเลยว่ามันใช่แบบที่เราต้องการจริงๆไหม ข้อ 2 การลองทำอย่างต่อเนื่องต้องใช้พลังและเวลา ถ้าทดลองหลายอย่างโดยไม่กลั่นกรองหรือสะท้อนตัวเองเลย เราอาจเหนื่อย หมดไฟ และสับสนกว่าเดิมได้ ข้อ 3 เพราะบางคนไม่ถนัดเรียนรู้ผ่านการลงมือทำ มีบางคนที่ต้องคิด วิเคราะห์ เชื่อมโยง หรือสังเกตจากคนอื่นก่อน การเร่งลงมือทำอาจทำให้รู้สึกฝืน ไม่สนุก และขาดแรงขับภายใน ทุกคนคงเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ว่าตกลงการลงมือทำเนี่ย มันจะพาเราไปเจอหนทางหรือหลงทางกันแน่ 4 หัวใจสำคัญที่จะทำให้เราไม่หลงทางในการลงมือทำดูก่อนนั่นก็คือ 1. คือการให้เป้าหมาย โดยการเรียนรู้ตัวเอง ไม่ใช่หาให้เจอเร็วที่สุด ทุกการลองคือการเก็บข้อมูลจากตัวเอง ไม่ใช่การรีบปักธงว่านี่คือสิ่งที่ใช่ ข้อ 2 การลองทำให้ทำเพื่อสะท้อนตัวเอง ถามตัวเองทุกครั้งเสมอหลังลองทำ ชอบอะไรในกิจกรรมนั้น อะไรที่เราทำแล้วเหนื่อยใจ และเราอยากทำซ้ำอีกหรือไม่ ข้อ 3 ให้พื้นที่ตัวเองได้นิ่งด้วย การเดินหน้าลองทำเป็นสิ่งสำคัญ แต่การหยุดเพื่อฟังเสียงตัวเองก็สำคัญเช่นกัน ช่วงที่นิ่ง เราจะได้กลั่นความรู้สึกจากสิ่งที่เคยทำว่า อะไรมีพลังที่สุด ข้อ 4 ไม่เปรียบเทียบกับคนที่หาสิ่งที่ใช่เจอเร็ว เส้นทางของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนใช้เวลา 2 เดือน บางคนใช้เวลา 5 ปี จะช้าหรือจะเร็วก็โอเคทั้งหมด ขอแค่เรายังฟังหัวใจตัวเองอยู่เรื่อยๆ สรุปก็คือการลองทำดูก่อนไม่ผิด แต่ต้องเป็นการลองทำอย่างรู้ตัว ไม่ใช่ทำไปงั้นๆ และต้องมีจังหวะฟังเสียงตัวเองอยู่เสมอ ระหว่างการทดลอง ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าฉันลองมาหลายอย่าง แต่ยังไม่รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่ใช่ เรามีวิธีฟิลเตอร์ หรือวิธีกรองตัวเอง เพื่อค้นหาสิ่งที่อยากทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนที่จะทำให้เข้าใจตัวเองให้มากขึ้น และเจอสิ่งที่อยากทำได้ เริ่มกันที่ขั้นตอนแรก นั่นคือการลองสำรวจสิ่งที่เคยทำ ลองลิสต์สิ่งที่คุณเคยทำมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานพิเศษ โปรเจกต์จิตอาสา หรือแม้กระทั่งกิจกรรมเล่นๆ จากนั้นถามตัวเองกับคำถาม 3 ข้อ เรามาลองทำไปพร้อมกันดูนะคะ เราจะลองยกตัวอย่างสักหนึ่งกิจกรรมของเรา แล้วทำตามวิธีเหล่านี้ ทุกคนก็ลองคิดกิจกรรมของตัวเองดู และตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างตัวอย่างของเราก็คือการทำคลิปรีวิว แนะนำหนังสือ คำถามแรกที่เราต้องถามตัวเองก็คือ อะไรในกิจกรรมนี้ที่เราทำแล้วทำให้ตัวเองรู้สึกดี คำตอบของเราก็คือ ชอบเวลาที่ได้อ่าน แล้วก็ได้เขียนเรียบเรียง เลือกประโยคเด็ดจากหนังสือที่เราอ่าน คำถามที่2คือ อะไรคือสิ่งที่เราฝืนและไม่อยากทำ คำตอบของเราก็คือ ไม่ค่อยชอบตอนเวลาตัดต่อ เพราะรู้สึกว่าใช้เวลาในการตัดต่อนาน คำถามที่3 อะไรคือสิ่งที่อยากทำต่อ หรือมีสิ่งไหนที่อยากทำต่ออยู่บ้าง คำตอบของเราคือ ก็อยากทำต่อทั้งหมดนะ เพราะว่ารู้สึกว่าได้ทบทวนเนื้อหาจากหนังสือที่ได้อ่านไปในตัวด้วย หลังจากการสำรวจตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ การแยกแยะสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ควรทำ บางอย่างเราทำเพราะถูกฝังในหัวว่าดีมีอนาคต แต่เราไม่ได้อยากทำสิ่งนั้นจริงๆ เรามาลองใช้แบบฝึกหัดนี้พร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากที่การวาดวงกลม2วงให้วาดเป็นวงกลมแบบซ้อนทับกัน ในส่วนพื้นที่หนึ่งที่ไม่ซ้อนทับ ให้เราเขียนสิ่งที่เราอยากทำจริงๆ และอีกส่วนของวงกลมที่ไม่ซ้อนทับกัน อีกด้านหนึ่ง ให้เราเขียนสิ่งที่เรารู้สึกว่าควรจะทำ ส่วนพื้นที่ตรงกลาง ส่วนที่ซ้อนทับกัน ให้เขียนสิ่งที่อยากทำและสิ่งที่ควรทำ ซึ่งสิ่งที่เราเขียนในจุดนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราก็ได้ค่ะ อย่างตัวอย่างของเรา นั่นก็คือการรีวิวหนังสือใช่ไหมคะ สิ่งที่เราอยากทำนั่นก็คือการเล่าเนื้อหาหนังสือแบบฟังเพลิน ย่อยง่าย ส่วนสิ่งที่ควรทำที่คนรอบตัวบอกให้ทำก็คือการทำคลิปแนะนำหนังสือโดยละเอียด ส่วนสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่เราอยากทำและควรทำนั่นก็คือการทำคลิปยาวให้ฟังเพลิน ให้คนฟังเข้าใจง่าย คิดตามหรือว่าทำไปพร้อมๆกันได้ ขั้นตอนต่อจากนี้ก็คือการฟังเสียงหัวใจ ผ่านการตอบคำถาม 4 คำถามที่ทรงพลังเหล่านี้ค่ะ เขียนคำตอบแบบไม่ต้องคิดเยอะนะคะสำหรับทั้ง 4 คำถามนี้ คำถามแรกก็คือ ถ้าไม่มีใครตัดสิน เราอยากทำอะไร คำตอบของเราก็คือ อยากพูดสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากหนังสือแบบเรียบง่าย ไม่ต้องใช้คำพูดที่สวยหรู ข้อ 2 ถ้าหากว่าวันพรุ่งนี้ฉันไม่ต้องหาเงินเลย ฉันจะใช้ชีวิตแบบไหน สำหรับเราก็คือเราคงเลือกรีวิวหนังสือจิตวิทยาแบบลึกๆ ให้ฟังแบบผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกให้กำลังใจผู้ฟัง คำถามที่ 3 มีอะไรที่ฉันชอบสังเกตหรือพูดถึง หรือทำซ้ำอยู่บ่อยๆอยู่บ้าง สำหรับเราก็คือการอ่านหนังสือแล้วก็ขีดเส้นเน้น แล้วก็การสังเกตว่าคนที่เราชื่นชอบหรือว่าชื่นชมเนี่ยเขาอ่านหนังสือแบบไหนกันบ้าง ส่วนคำถามที่ 4 คำถามสุดท้าย ถ้าเหลือเวลาอีกแค่ 1 ปี ฉันจะอยากทำอะไรให้สำเร็จก่อน สำหรับเราก็คืออยากให้ช่องของเราเนี่ยมีผู้ติดตามประมาณ 1,000 คนขึ้นไปเนาะ มาฟังเราก็ได้แนวคิด ได้กำลังใจ ได้ปรัชญา ความรู้สึกดีๆ จากการสรุปหนังสือที่เราชอบค่ะ โอเค เราตอบกันไปครบทั้ง 4 คำถามแล้วใช่ไหมคะ ไปกันต่อในขั้นตอนถัดไปกันเลย นั่นก็คือการกรองหรือว่าฟิลเตอร์โดยใช้จุดแข็งมาร่วมด้วย ที่ต้องใช้จุดแข็งเนี่ย เพราะสิ่งที่เราทำได้นานๆ ส่วนใหญ่มักจะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรา เป็นสิ่งที่เราทำได้ดี คำถามที่จะช่วยหาจุดแข็งได้ก็คือ คนรอบตัวเราเนี่ยชมเราเรื่องอะไรบ้าง ปัญหาแบบไหนที่คนชอบมาปรึกษาเรา ถ้ามีคนจ้างเราในวันนี้ โดยที่เขาไม่ดูใบปริญญา ไม่ดูใบ cert อะไรต่างๆของเราเนี่ย เขาจะจ้างเราทำอะไร มาลองตอบคำถามไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับเราเนี่ย อย่างแรกก็คือสิ่งที่คนรอบตัวชมอยู่บ่อยๆ นั่นคือการสื่อสารหรือว่าการเล่าเรื่องให้เข้าใจง่าย ส่วนข้อ2เนี่ย ปัญหาหรือว่าอะไรที่คนชอบมาปรึกษาเรา ส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนก็จะชอบมาปรึกษาในเรื่องของการจัดการความคิดแล้วก็ความสัมพันธ์ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือถ้ามีคนจ้างเราโดยที่ไม่ดูใบปริญญาใบ cert ต่างๆเนี่ยเขาจะจ้างเราทำอะไร สำหรับตัวเราเองคิดว่าคนจะมาขอให้เราช่วยในการแยกแยะ หรือว่าเชื่อมโยงสิ่งที่เขาพบเจอ หรือปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่ และขั้นตอนที่ 5 นั่นก็คือการกรองด้วยพลังชีวิต หรือว่า energy check ค่ะ เวลาทำอะไรสักอย่างลองถามตัวเองดูว่าความรู้สึกของเราเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกมีพลังไหม หรือหมดพลังในการทำสิ่งนั้นๆ ซึ่งมันก็เป็นการดูว่าอยากทำต่อหรืออยากแค่ทำให้มันจบๆไป ซึ่งสิ่งที่เราคิดว่าใช่นะคะ มักจะทำให้เราเนี่ยอยากตื่นมาทำมันอีก แม้จะยังไม่ได้เงินจากมัน อย่างตัวเราเองเนี่ยก็รู้สึกว่าตั้งแต่การอ่านหนังสือจนถึงเขียนสคริปต์เรียบเรียงประโยคเนี่ยทำให้เรารู้สึกมีพลังมีไอเดียได้ความรู้มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองก็เลยอยากทำต่อค่ะ แต่ว่าก็จะมีช่วงในส่วนของการตัดต่อแล้วก็พากย์เสียงที่เรารู้สึกว่าใช้เวลาเยอะใช้เวลานานบางทีก็ยังมีความลังเลอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับความรู้สึกที่ว่าหมดพลังขนาดนั้น มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่ 6 นั่นก็คือการทดลองเล็กๆแบบมีสติและตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ โดยไม่ต้องเริ่มจากสิ่งใหญ่ๆค่ะ ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แล้วก็ตั้งเป้าแค่ว่าฉันอยากจะเรียนรู้สิ่งนี้ เช่น ฉันอยากทำคลิปจริงๆไหม ของเราเนี่ยก็จะเริ่มจากการทำคลิปสั้นๆลงใน TikTok ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลองเก็บ feedback แล้วก็ reflect ตัวเองดูว่าหลังจากที่เราได้ลองทำดูแล้วเนี่ย มันรู้สึกอย่างไรบ้าง อย่างของเรานะคะในคลิปที่ทุกคนกำลังฟังอยู่ ก็ถือเป็นการทดลองของเราเหมือนกัน เพราะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ทำคลิปยาวๆใช่ไหมคะ อย่างแบบความยาวส่วนใหญ่ที่เราลงเนี่ยก็จะประมาณ 5 นาทีไม่เกิน 10 นาทีประมาณนี้เนาะ แต่ว่าในครั้งนี้เราก็พยายามจะลองทำเป็นคลิปยาวที่มีความยาวเกือบถึงครึ่งชั่วโมงดูบ้างนะคะ ซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยอดวิวค่ะ แต่ว่ามันคือการดูว่าเราเนี่ยอยากทำต่อไหม แล้วก็ถ้าคุณผู้ฟังที่ได้ลองฟังคลิปนี้นะคะ มี feedback ยังไงบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกเราดูนะ อยากให้เราปรับส่วนไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ลองค้นหาตัวเองมาพร้อมกันจนถึงขั้นตอนนี้แล้ว แต่ว่ายังรู้สึกว่าบางคำถามก็ตอบตัวเองไม่ได้ หรือว่าตอบได้ทุกข้อเลย แต่สุดท้ายก็ยังรู้สึกว่ายังไม่เจอว่าอะไรคือสิ่งที่อยากทำ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผิดหรือว่าแปลกเลยนะคะ เพราะว่ามนุษย์เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทุกคนต้องรู้เป๊ะว่าอยากทำอะไรเสมอไป สำหรับบางคนที่ยังไม่เจอสิ่งที่อยากทำ ทั้งที่พยายามมามากแล้ว นั่นอาจเป็นเพราะใจยังไม่เงียบพอ บางครั้งเราทำตามกระบวนการ แต่ในใจยังวุ่นวาย เต็มไปด้วยความกลัว การเปรียบเทียบ ความรีบร้อน หรือเสียงจากคนอื่น เหมือนกำลังฟังเสียงตัวเองในห้องที่มีเสียงดังเต็มไปหมด เลยฟังไม่ชัด หรืออาจเป็นเพราะยังทำไม่พอ หรือยังไม่เปิดกว้างพอ ลองแล้วก็จริง แต่บางคนยังอยู่ในวงแคบที่คล้ายเดิม เช่น ลองแต่ในสายงานเดิม รูปแบบเดิม ยังไม่ยอมหลุดออกจากความคุ้นเคยเดิม แม้จะลองทำสิ่งใหม่ๆ แต่ก็ทำแค่ผิวเผิน ไม่กล้าลงลึกจริง จึงยังไม่เจอว่าอะไรปลุกชีวิตเราขึ้นมาได้จริงๆ หรืออาจเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่อยากทำมันยังอยู่ในช่วงการฟักตัว บางคนต้องใช้เวลาในการตกผลึก หรือสะสมประสบการณ์มากกว่าคนอื่น หรือความชอบเล็กๆหลายอย่างปะปนกัน จนยังไม่ชัดว่าอะไรคือเส้นหลัก หรือบางคนต้องผ่านประสบการณ์ เปลี่ยนแปลงบางอย่างก่อนถึงจะปิ๊ง เหมือนเมล็ดที่กำลังรอเวลางอก ยังไม่โผล่พ้นดิน แต่รากอยู่ในช่วงระหว่างการเติบโต บางคนใช้กรอบความคิดแบบต้องเจอสิ่งเดียว บางคนคิดว่าสิ่งที่อยากทำต้องมีแค่สิ่งเดียว ต้องยิ่งใหญ่ ต้องเป็นอาชีพ ต้องเปลี่ยนชีวิตทันที แต่ในความจริงแล้ว หลายคนมี passion แบบหลายชั้น หลายด้าน และสิ่งที่อยากทำจริงๆ อาจไม่จำเป็นถึงขั้นต้องเป็นมืออาชีพ แต่คือความรู้สึกบางอย่างที่อยากมีระหว่างทำสิ่งนั้น เช่น ไม่ได้อยากเป็นนักเขียน แต่ชอบการได้สื่อสารถึงสิ่งที่ลึกซึ้ง ไม่ได้อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่จริงๆแล้วคุณแค่อยากมีอิสระ มีเวลาเป็นของตัวเอง แล้วถ้ายังไม่เจอสิ่งที่อยากทำจริงๆ ควรทำอย่างไร สิ่งที่เราอยากจะบอกก็คือ ให้ลองเปลี่ยนคำถามจากอะไรคือสิ่งที่อยากทำ เปลี่ยนเป็นถามว่าอะไรที่ทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิต อย่าเพิ่งรีบหางานใหม่ แต่ให้หาความรู้สึกที่อยากมีชีวิตก่อน ข้อ 2 คุณอาจลองใช้ชีวิตแบบทำสิ่งที่มีพลัง แม้ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แทนที่จะกดดันตัวเองให้หาคำตอบ ให้เลือกทำสิ่งที่รู้สึกเบิกบาน กระปรี้กระเปร่า หรือสงบใจ แล้วทำต่อเนื่องดูค่ะ หรืออาจจะเป็นการใช้เวลามากขึ้นกับตัวเอง โดยไม่ต้องรีบรู้ อย่ามองการค้นหาตัวเองเป็นโปรเจกต์แบบสำเร็จรูป ให้มันเป็นการเดินทางที่คุณเรียนรู้หัวใจตัวเองไปเรื่อยๆ สุดท้ายนี้เรามาสรุปการค้นหาตัวเองเพื่อเจอสิ่งที่อยากทำกันนะคะ สิ่งที่อยากทำไม่ใช่สิ่งที่ลอยมาจากฟ้า แต่มันซ่อนอยู่ในสิ่งที่คุณเคยลอง รู้สึกดี แล้วก็ทำได้นานค่ะ การค้นพบสิ่งที่อยากทำไม่ใช่เรื่องของโชคดี แต่มันเริ่มต้นจากการซื่อสัตย์กับตัวเอง และกล้าที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง แม้จะยังไม่แน่ใจว่าใช่ 100% ก็ตาม สำหรับใครที่สนใจในเรื่องของการค้นหาสิ่งที่คุณอยากทำนะคะ ลองไปอ่านเพิ่มเติมได้จากหนังสือที่มีชื่อว่า วิธีค้นหาสิ่งที่คุณอยากทำที่ง่ายที่สุดในโลก จากสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ Bookhook หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนค้นหาสิ่งที่อยากทำได้ แล้วก็เข้าใจตัวเองมากขึ้น ใช้เวลาพูดคุยกับตัวเองอย่างจริงจัง และเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจให้ทุกคนค้นพบสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้สำเร็จ แล้วก็ทำได้สำเร็จตามที่ตั้งใจหวังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ